นี้นะฮะ ออเดอร์ จาก จานจานขยาย RUNSTOP นะฮะ จานขยาย RUNSTOP นะของ Audio D-Max นะครับผม ก็ จานขนาดสาม สาม สาม แปดนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นคาลิเปอร์ที่มา กับจานขยายนะ เริ่มตอนเก็บเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวนี้เป็นลาย F S C นะฮะ F S C เป็นลายกัดร่องอย่างนี้นะฮะของ RUNSTOP จานขยายสาม สาม แปดมิลนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ กับร่องนะครับผมเป็นร่อง ลาย F S C นะฮะนี่ ร่องก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้ง ติดตั้งเสร็จติดตั้งตัวไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ
Setiap yang kulakukan
Ah, tiada kita kan bersama melakukan dengan cinta di kopi viral saja.
untuk dirimu terasa bahagia
Kita bersama dengan hati dan gembira. Jangan kau ragu untuk kita akan mengungkapkannya.
bila dirimu tiada,
Kita di sini.
hatiku rasa iba.
Wadika tiada jadi.